สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสอง วันนี้จะมานำเสนอบทคัดย่อเรื่องเครื่องบีบขวดน้ำและเครื่องบีบอัดกระป๋องค่ะ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวประภาดาละอองเอก สอง นางสาวอมรารัตน์ทองสง่า สาม นางสาวโสรดาแม้นชัยภูมิ สี่ นางสาววิกาญจนาสมบูรณ์ ห้า นายธนดนัยพันธี และดิฉันนางสาวอรัชรีโยธาค่ะ
บทคัดย่อของเรื่องเครื่องบีบขวดน้ำและอัดกระป๋องนะคะ การบีบขวดน้ำและอัดกระป๋องปัจจุบันในการรีไซเคิลและการลดขยะเป็นปัญหาสำคัญที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับขวดน้ำและกระป๋องค่ะ สอง การกำจัดขวดน้ำและกระป๋องช้านาน และโดยการบีบให้เล็กลงก่อนทิ้งจะช่วยลดปริมาณพื้นที่ที่ขวดน้ำและกระป๋อง เหล่านี้ใช้ในถังขยะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการขนย้ายและการรีไซเคิลค่ะ งานวิจัยมีวัตถุประสงค์ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพ เครื่องประดิษฐ์เครื่องบีบขวดน้ำและเครื่องอัดกระป๋อง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องบีบขวดน้ำและอัดกระป๋องค่ะ
ซึ่งมีสมมติฐานว่าเครื่องบีบขวดน้ำและกระป๋องสามารถลดขนาดของขวดน้ำและกระป๋องโดยดำเนินการสร้างเครื่องบีบขวดน้ำและกระป๋องจากวัตถุที่ประกอบด้วยเหล็กกล่องจักรยาน โซ่ ท่อเหล็กและล้อรถยนต์ล้อล้อรถเข็นค่ะ พบว่าเครื่องบีบขวดน้ำและอัดกระป๋องมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีขนาดขวดน้ำและกระป๋องได้มากกว่าการเหยียบด้วยเท้าและการบีบด้วยมือ พบว่าความกว้างลดลง สามจุดสาม เซน ความความยาวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า เซน ความสูงลดลง สิบสามจุดห้าศูนย์ เซน ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่า อ่าปรบมือเพื่อนด้วยครับโอเคแล้วก็ลองไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมเนาะตรงไหนที่นั่นก็สอบถามครูเพิ่มเติมได้นะครับผมโอเคครับ